กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข้าคือคนไทยนะครับ สอง สัปดาห์แล้วนะครับที่เราได้พูดคุยกับพี่น้ำวงภราดรนะครับ ก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆของพี่ลูกน้ำมากมายทีเดียวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มารายการข้าคือคนไทยทั้งทีนะครับ ก็ต้องมาถามถึงเรื่องของความเป็นไทยกันบ้างนะพี่ลูกน้ำนะ
ครับ
คือตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าสังคมไทยมันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
ในเรื่องของความเป็นอยู่สังคมแล้วก็วัฒนธรรม
อืม
พี่ลูกน้ำมีความคิดเห็นยังไงบ้างเรื่องของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้จริงๆมันแตกต่างกันมากนะ
ครับใช
อือฮึ พี่น้ำมองยังไงฮะตรงนี้
่ อ่าในเรื่องมุมมองของของความเป็นคนไทย
ครับผม
นะครับ ลึกๆดีใจนะครับที่เกิดมาเป็นคนไทย
ครับผม
จริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่มาก
อืม
นะครับไม่ว่าจะในเชิงของภูมิศาสตร์เอง
ครับ
หรือแม้แก่แต่กระทั่งอาหารที่อร่อย
อืม ใช่ ๆ อาหารไทยอร่อยจริง
นะครับ อันนี้อันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำเลยเพราะ
ๆครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยได้ไป อยู่ที่ญี่ปุ่น
อือฮึ
หลายปีสองสามปี
ครับ ครับ
มีความรู้สึกแตกต่าง
อือฮึ
โดยสิ้นเชิง
อืม
ทุกครั้งที่ เราอยู่เมืองนอกเราอยากกลับเมืองไทย
ครับ
นะครับแต่ความเป็นไทยของเราวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีในบางมุม
อืม
ที่อาจจะต้องมาช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขช่วยกันปรับเปลี่ยนเพื่อให้ความเป็นคนไทยของเราสมบูรณ์แบบ
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ แล้วก็น่าอยู่เหมือนเดิม
ดีไหมครับ ใช่ใช่
อะไรที่พี่น้ำคิดว่าสังคมไทยจากเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ และตอนนี้มันเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปมากเลยจนเรา
ความคิด
อืม จนเรารู้สึกว่าเรา เราตกใจ
ความคิดคน
ความคิดนะ
ความคิดของคนไทยยุคนั้นกับยุคนี้ต่างกันสิ้นเชิง
ครับผม
ผมผมยังมีความรู้สึกว่าคนไทยยุคยุคเรายังมีในเรื่องของความโอบอ้อมอารีมีในเรื่องของความเป็น
ครับผม
มีคุณธรรม
อือฮึ ๆ
มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับผม
รักใคร่
อือฮึ
นะครับแต่สังคมไทยปัจจุบันที่เรารับรู้และรู้สึกได้ ขาดสิ่งเหล่านี้ไป
อืม
ถ้าเราช่วยกัน
ครับ
ปรับมุมมองความคิดเหล่านี้
อือฮึ
ผมเชื่อว่าความเป็นไทยของพวกเราที่เรามีความรู้สึกว่าคนไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่จะกลับมาเอง
ครับผม ตอนนี้อยากเห็นประเทศไทยเนี่ยไปในทิศทางไหนครับ คือตอนนี้ความขัดแย้งอะไรต่างๆมันเยอะมาก
เยอะมาก
อย่างที่พี่ลูกน้ำบอกว่า
เยอะเยอะเยอะ
ความคิดคน
เยอะใช่
พี่ลูกน้ำอยากเห็น ตอนนี้อยากเห็นไปในทิศทางไหนครับ
ทุกคนก็อยากให้ ประเทศของตัวเองหรือสังคมของตัวเองเนี่ยมีความสุข
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อย่างที่เรารู้กันก็คือว่าปัจจุบันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันในเชิงความคิดสิ่งหนึ่งที่อยากให้เป็นไปได้ก็คือการพูดคุยกันด้วยเหตุและผล
ครับ ครับ
นะครับกลับมาสื่อสารพูดคุยกันใหม่
ครับผม
แต่เราต้องแยกแยะให้ดี
อือฮึ
อะไรที่มันผิดคุณธรรมไปแล้ว อะไรที่มันไม่ถูกต้องไปแล้ว
ครับ
ไม่คุย
อืม
อย่าเอาตรงนั้นมาลื้อฟื้น ทำให้มันขาวเป็นดำตรงนั้นคุณต้องปล่อยไปตามครรลองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเป็นในเชิงของกฎหมายไปเลย
ครับ อือฮึ
ว่าสิ่งที่มันผิดไปแล้วต้องว่ากันไปตามผิดละจะไม่สามารถทำให้มันถูกกลับมาได้แต่บางเรื่องที่มันไม่ได้ผิด
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของแค่ความเข้าใจผิด
อือฮึ
ตรงนี้เราน่าคุยกันปรับได้
ครับ
นั้นต้องแยกแยะตรงนี้ให้ดี
อืม
ไม่ใช่ว่าตรงไหนผิดแล้วทำให้มันไม่ผิดได้หรืออันนั้นอันนั้นอันนั้นผมว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ พี่แรมกำลังจะบอกงี้ว่า จริง ๆ ความคิดมันน่ากลัว
น่ากลัวที่สุด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างคิด มันจะยิ่งทำให้มันแตกกันเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับ
ถูก ถูก
จริง ๆ ถ้าเกิดว่าเรา บางทีวางความคิดของตัวเองบางเรื่องเอาไว้ แล้วก็หยิบเอาความคิดที่มันเหมือนกันมาคุยกันจะดีกว่า
ถูก ใช่ต้องหยิบเรื่องที่คิดได้ร่วมกันได้มาคุยกัน
ครับ
เรื่องที่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปคิดแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องคุยแล้วอันนั้นต้องต้องวางไว้เลยหรืออาจจะลืมไปเลยดีกว่าเพราะถ้าเอาเรื่องนั้นมาคุยอีกครั้งหนึ่งมันจะเกิดปัญหา
วางไว้ ลืมไป ลืมไปเลยจะดีกว่า มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกอยู่ดี
ไม่มีวันสิ้นสุด
ครับผม ทีนี้เราจะย้อนกลับไปในฐานะที่ อ่า พี่ลูกน้ำเนี่ยเป็นคนดนตรี
ครับ
นะ ตั้งแต่เรียนมาเลย
ครับ
อาจจะแบบว่า โอ๊ย ไม่ชอบเลยดนตรี จนวันหนึ่งคุณพ่อไปซื้อ
คีย์บอร์ดให้
คีย์บอร์ดมาให้ จนเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
ใช่ครับ
พี่ลูกน้ำว่าดนตรีเนี่ยให้คุณประโยชน์อะไรกับพี่ลูกน้ำมากตั้งแต่อดีตจนถึง ณ ตอนนี้เลยครับ
อืม อย่างแรกเลยให้กระบวนการสมอง
ครับ
ดนตรีเป็นการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ
อือฮึ
โดยเฉพาะถ้าคนที่ได้เรียนรู้ดนตรีจริงๆเนี่ย
ครับ
จะมีการเรียนรู้สมองสองซีกเลย
อือฮึ ๆ
ดังนั้นมันถูกพัฒนาเรื่องเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
ครับผม
หลายคนคิดว่าดนตรีคือนิ้ว
อืม
ไม่ใช่
มันมาจากนี่
มันมันต้องมาจากนี้ก่อน
มันต้องสั่งถูกไหมครับ?
แล้วนิ้วต้องมาสองข้าง
อา
แล้วสมองซีกซ้ายซีกขวา
ครับ
ดังนั้นมันจะถูกพัฒนาเรื่องสมองค่อนข้างมากในกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ
อือฮึ ๆ
มันมีผลต่อชีวิตผมอย่างไรการทำทุกๆอย่างมันจะมีขั้นมีตอนของมัน
ครับผม ครับ
นั้นหลายๆครั้งหลายๆคนอาจจะไม่ชอบคุณเอ็กซ์ชอบไหมชอบทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนไหมครับบางคนรู้สึกรำคาญ
บางเรื่องเออ ใช่ ๆ แต่บางเรื่องต้อง ต้องทำนะ มัน
แต่จริงๆอันไหนดีกว่า
จริง ๆ ทำเป็นขั้นตอนมันน่าจะดีกว่าใช่ไหม?
นั่นแหละมันถูกทำให้เราเป็นแบบนี้
เออ
ดังนั้นการเรื่องของดนตรีจะสร้างคนให้รู้จักการทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
ตรงนั้นมันจะส่งผลถึงผลลัพธ์ที่ถูกต้องที่สุด
อือฮึ ๆ
นี่นี่คือสิ่งที่ที่อยากจะบอก
เออ ก็คือว่ามันก็คือโชคดี โชคดีของพี่ลูกน้ำอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้มาอยู่ในดนตรี
ใช่
อยู่ในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดเลยก็ได้ว่าเราจะต้องเข้ามาทำมันถูกไหมครับ?
และสุดท้าย
ครับ
ดนตรีทำให้เรามีความคิดแบบนั้นการทำอย่างเป็นระบบแบบนั้นและสุดท้ายมันจะทำให้เรามีความสุข
อะฮะ เออ ผมก็จะถาม มันทำให้มีความสุขมากใช่ไหมอยู่กับดนตรี?
สุขสุข สุขสุข
เออ
คุณเอกเคยร้องเพลงไหม
ค เคยครับ แต่ร้องแต่ร้องไม่เพราะยังไงก็ร้องไม่เพราะ
อ่า อ่า
แต่
แต่ร้องไม่เพราะแล้วมีความสุขไหมเคยอ่า
มีครับมีครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ดนตรีไม่ใช่ร้องเพราะแต่ถ้าวันไหนเราอยากร้อง
ๆ อา ก็
เพราะว่าเรามีความสุขที่จะร้องดังนั้นดนตรีจะร้องได้จะเล่นได้คุณต้องมีความสุข
ใช่ ใช่ ครับ
ดังนั้นดนตรีจะทำให้คุณมีความสุข
อ่าฮะ
ถ้าคุณมีดนตรีในหัวใจ
อ่านะดีเลยนะครับ สุดท้ายฮะใครที่มาผมก็จะถามคำถามนี้ทุกคน คือตอนนี้เราเกิดเป็นคนไทยนะพี่ลูกน้ำนะ
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เกิดเป็นคนไทย
อืม
เราจะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถามว่าถ้าส่วนตัวผมนะ
ครับ
เสียใจเสียดาย
อืม
ทุกวันนี้มีความสุข
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
ครับ
แต่ก็มีบางอย่างที่สังคมไทยอาจจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำมากขึ้น
ครับ
นะครับ ยืนยันครับ เป็นคนไทยดีที่สุดครับ
ดีที่สุดนะ
ดีที่สุด
อ่าตอนนี้อยากให้พี่ลูกน้ำฝากถึงแฟนๆหน่อยหลายคนอาจจะคิดถึงพี่ลูกน้ำอยู่ เอ๊ะแล้ววงภราดรเนี่ยจะมีโอกาสได้ดูทั้งวงเล่นด้วยกันอีกไหม จะมีคอนเสิร์ตมีอะไรอีกไหมพี่ลูกน้ำฝากกับ
มีครับมีครับเร็วๆนี้ก็จะมี
คุณผู้ชม
party meeting
ครับ
ของภราดรเองประมาณปลายปีนี้
อ่า
ปลายปีนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็น free meeting นะครับเดี๋ยวอาจจะเรียนเชิญทุก
อืม
ๆ ท่าน
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะ
ได้ครับ
แล้วก็อาจจะมีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น กับการ return กลับมาของภราดรอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ยังมีในส่วนของส่วนตัวก็จะมีในเรื่องของ Music Room and Restaurant
อือฮึ
ที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆ ให้กับทุกคนได้ฟังกัน
ครับผม
นะครับมาสนุกสนานร่วมกัน
อืม
กับเพลงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ของพวกเราอะไรประมาณนั้นนะครับเร็วๆนี้ก็จะแจ้งให้ทราบอีกที
ครับผม อ่าได้ครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้พูดคุยกับพี่น้ำวงภราดรก็จะได้เห็นมุมมองความคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของดนตรี เรื่องของวงการบันเทิง รวมถึงเรื่องราวของเมืองไทยด้วย
อืม
ก็รู้สึกว่าเราจะได้อะไรเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆ หนูๆ ที่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาประกวด เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นเข้ามาสู่วงการบันเทิง จริงๆ อยากได้ให้เอาแนวคิดของพี่ลูกน้ำไป ว่าจริงๆ เราจะต้องทำในสิ่งที่เรารักและเราจะทำออกมาได้ดี ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นโดยที่เราสะดุดไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องใช้คำว่ามันจะพังไปหมดเลย
ใช่มันต้องเสียเวลา
นะครับ อ่าวันนี้ข้าคือคนไทยต้องเอ่อรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่พี่ลูกน้ำให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเรานะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไปนิดเดียว หลายคนบอกว่าพูดคุยกันมา สอง สัปดาห์แล้ว อยากให้พี่ลูกน้ำร้องเพลงให้เราฟังสักนิดนึงหน่อย ว่าเป็นอะไรเพลงอะไรยังไงสดๆเลยนะ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลองแล้วก็
ยินดี
ปิดปิดปิดท้ายช่วงนี้ไปด้วยเลยนะครับยังไงขอบคุณพี่ลูกน้ำอีกทีนะครับ
ได้
ขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะปิดไปด้วยเพลงเพราะๆจากลูกน้ำนะครับ
ลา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  ดวงดาว พรางพราวฟ้า คู่จันทรา นาภิรม แต่ฉัน ร่างคู่ชม มีแต่ตรม มีสดใส ดาวเอ๋ยช่วยปลอบฉัน โอ้จัน ช่วยดลใจ นำคนรักที่จากไกล กลับคืนให้ ฉันได้เจอ วอนลม ฝากความหวัง ฝากพลัง รักจากใจ ให้ลม พัดพลิ้วไป สู่จุดหมายที่มีเธอ ยังคอยยังคอยหา เรา รา เลี้ยวมองเมื่อ ลมเอ่ยช่วยบอกเธอ ฉันพร่ำเพ้อยามเธอไกล ฉันรักเธอ รักเธอ ไม่เสื่อมคลาย ขอให้ความหลัง ครั้งผิดใจ นั้นผ่านไป ฉันรักเธอ รักเธอ ไม่เสื่อมคลาย ขอให้ความหลัง ครั้งผิดใจ นั้นผ่านไป